สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพรก็จะมาหาเพื่อนๆทำตูดไก่แดงนะคะ ย่างตูดไก่แดงกันนะคะ วันนี้ แต่ตูดไก่เนี่ยจะมีขนเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะมาทำการเอาขนออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ บางอันก็จะไม่มีเยอะนะคะ มีแค่อันสองอัน แต่บางอันก็จะเยอะมาก เราก็จะมาล้างทำความสะอาดกัน แล้วก็เอาขนออกนะคะ เรามาดูขั้นตอนเลยนะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ เชิญชมกันเลยค่ะ พอเราเอาขนออกนะคะ เราก็มาล้างตูดไก่กันนะคะ นี่แพรทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างตูดไก่กันนะคะ สักน้ำสองน้ำนะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปทำการปรุงรสนะคะ ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ เพราะว่าเขามีความมันแล้วก็มีขนติดค้างอยู่นะคะ ล้างแล้วก็บีบน้ำออกให้สนิทนะคะ เวลาไปหมักเครื่องจะได้ไม่ต้องมีน้ำอยู่ในนั้นเยอะนะคะ เพื่อนๆ แพรก็จะทยอยล้าง รอบสองรอบอะไรประมาณนี้นะคะ รอบนี้แพรซื้อตูดไก่มา1 กิโลนะคะ ได้เยอะมากเลย มันจะมีเคยมีครึ่งกิโล แต่วันนี้แพรไปได้ประมาณถุงละ1 กิโลนะคะ แพรซื้อมา2ถุงนะคะ วันนี้แพรจะทำแค่ถุงเดียวนะคะ เพื่อนๆ พอเราทำการล้างตูดไก่เสร็จแล้วเราก็ล้างมือนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้เราจะเข้าขั้นตอนการปรุงรสนะคะเพื่อนๆ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะว่ามันจะทำยังไง เราควรล้างมือให้สะอาดนะคะ ช่วงนี้เป็น <laughs> ช่วงของไวรัสนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาด แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แพรจะมาแช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ เพราะว่าระหว่างที่การรอกันหมักข้าวเหนียวเราก็ใช้ได้พอดีนะคะ แพรก็จะมาเทข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแพรมีไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆ เราจะแช่น้ำล้างข้าวเหนียวสักน้ำหนึ่งถึงสองน้ำก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ที่มาจากไทยน่าจะเป็นข้าวเก่านะคะ จะมีความแข็งอยู่ แพรก็จะแช่น้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ แพรก็จะล้างน้ำสักรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้แพรก็เก็บเศษล้างทำความสะอาดข้าวออกให้หมด แล้วก็มาใส่น้ำทิ้งไว้ แล้วรอช่วงที่เราหมักไก่สักประมาณ 30 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำการหมักไก่ต่อกันเลยนะคะ ข้าวที่แพรได้ก็จะเป็นข้าวเขี้ยวงูนะคะ วันนี้เรามีตูดไก่ 1 กิโลนะคะ เพื่อนๆถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ว่าแพรจะใช้อะไรกันหมัก เครื่องของแพรก็จะมีพริกไทยดำ พริกไทยขาว เม็ดผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็จะตำรวมกันนะคะเพื่อนๆ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็มาทำการตำนะคะ แล้วก็แพรจะใช้เครื่องไม่เยอะนะคะ เพราะวันนี้แพรไม่มีรากผักชี แพรก็ใช้แค่เท่าที่แพรมี เรามีเม็ดผักชีแล้วก็คงจะพอดีนะคะ ใส่เข้าไปในค่ะ ใส่เข้าไปในตูดไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราขั้นตอนต่อไปมา เราก็จะมาใส่น้ำมันหอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ อันนี้แพรก็กะเอานะคะว่า 2 ช้อนโต๊ะคือประมาณเท่าไหร่นะคะ เราทำกับข้าวเราก็จะรู้ว่า 2 ช้อนโต๊ะนี่คือประมาณเท่าไหร่นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ น้ำซอสถั่วเหลืองนี่ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองของเกาหลีนะคะ เราก็ใส่เลยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่อันนี้เราต้องวัดนะคะ แพรก็จะใส่ 2 ช้อน แล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1 ช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อความหวานตัดความเค็มของน้ำมันหอยและซอสถั่วเหลืองค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่รสดีประมาณครึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าตูดไก่เรา 1 กิโลใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาใส่สีผสมอาหารนะคะ เอาตามชอบนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้แดงมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสีผสมอาหารเขาจะแตกสี อันนี้แพรเทใส่เยอะไปนิดนึงนะคะ จริงๆเขาเวลาเขาโดนน้ำเขาจะแตกสีออกอีกเยอะมากแล้วจะแดงพอดีนะคะ ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่เยอะนะคะ คนค่ะ พอเราทำการคนไก่นะคะ สีมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ จะแดงเรื่อยๆ สีน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบให้สีมีความ drop ลงอีกนิดนึง เพื่อนๆก็สามารถใส่ซีอิ๊วดำลงไปสักหยดได้นะคะ เพื่อสีของความแดงจะได้ drop ลงและไม่เป็นสีแดงอย่างนี้ แต่ว่าแพรแบบนี้แพรชอบแล้ว เราก็จะหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วมาดูกันค่ะ หลังจาก 45 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมาเสียบไก่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แพรก็เสียบไก่นะคะ ใครอยากได้กี่ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้นอะไรยังไงก็ใส่ไปได้ตามสะดวกเลยค่ะ แต่วันนี้แพรก็จะมีบางไม้ที่ไม่ครบนะคะ บางไม้ก็จะประมาณ 4 ตูด 5 ตูดก็แล้วแต่กันไป เพราะว่าไซส์บางตูดไก่บางไซส์บางชิ้นอ่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่เสมอเท่ากันนะคะ เพื่อนๆ เอาตามชอบนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าลืมเอาไม้ไปแช่น้ำนะคะ วันนี้แพรไม่ได้ถ่ายตอนที่แพรเอาไม้แช่น้ำนะคะ เวลาเราไปย่างไม้มันจะไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆ แล้วไก่เราจะมีความ ไม่ติดไม้ด้วยนะคะ ถ้าเราแช่ไม้ในน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แพรก็เสียบไม้ครบหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีบางไม้ที่แบบว่า มีไม่ครบ มี 2-3 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เอาที่ว่าเราทำกินนะคะ เราไม่ได้ทำขาย จะเอาตามสะดวกเลยค่ะว่าเราจะชอบเยอะเท่าไหร่ก็จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันแดงน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ เราก็วอร์มเตานะคะทำการวอร์มเตาไว้รอนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะวอร์มเตาไว้ที่ไฟ 200 บนล่างนะคะ แล้วก็ทำการย่าง 15 นาทีนะคะก่อนนะคะ 15 นาทีคือการทำให้ไก่สุกนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่การปิ้งนะคะ การปิ้งจะทำการหลังจาก 15 นาทีเราก็จะใช้ทำการย่าง ในเตาอบนะคะ ตอนนี้แพรก็จะทำการเรียงไก่ในเตาอบก่อนนะคะ แล้วก็ย่างค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีไฟบนล่างนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาย่าง 5 นาทีนะคะ คือตอนนี้คือเราอบ 16-17 นาทีนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาย่างโปรแกรมย่างอีก 5 นาที ระหว่างที่รอการอบไก่อยู่นะคะ แพรก็จะมานึ่งข้าวเหนียวรอนะคะ เพราะว่าไก่สุกข้าวเหนียวก็สุกทันพอดีนะ เราก็จะได้กินพอดีนะคะ แล้วก็แพรจะทำส้มตำนะคะ ไว้กินกับไก่แดงย่างนะคะ พอเราเอาน้ำออกเสร็จแล้วเราก็เอาไปขึ้นตั้งไฟแล้วก็ทำรูไว้ตรงกลางเพื่อจะได้ข้าวจะได้สุกเร็วๆนะคะ เพื่อนๆ นี่คือวิธีการของแพรเพราะว่าแพรไม่มีหัวนะคะ แพรก็จะใช้ adapt เอาอุปกรณ์ของที่นอร์เวย์มาใช้แทนนะคะ ทำการนึ่งต่อข้าวสุกไวมากเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการอบและก็กริลเสร็จแล้วนะคะ ตูดเราก็จะประมาณนี้นะคะ อบ 17 นาที กริล 5 นาทีนะคะ ตูดไก่เราจะสุกพอดีนะคะ และสีสันน่าทานนะคะ ดูสิคะ สีสันน่าทานมากๆเลย แล้วแพรก็จะมาทำการทำส้มตำนะคะ แล้วก็ทำการจัดการข้าวเหนียวให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ ดูสีสันเม็ดน่าทานมากเลย แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทานข้าวกันเลยค่ะ ส้มตำก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ พอดีแพรตำส้มตำแล้วก็ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ วันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ตูดไก่ย่างอร่อยมากเลยค่ะ แพรชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ วันหน้าแพรจะมาทำวิดีโอถ่ายการทำส้มตำให้ดูนะคะ วันนี้ละขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ